สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ จากช่อง YouTube ปุ๊กลุก ลำเพลิน Official ค่ะ มื้อนี้เนี่ย บรรยากาศหลังเวทีตอนเย็นๆ หนาวๆ โอ้
แอบ
ดังไฟฝิง แม่นุ้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เฮ็ดหยังเนาะค่ะ
วันนี้จะปิ้งเพื่อนสาวค่ะ
สิปิ้งเพื่อนสาว
ค่ะ เพราะว่าคุณพ่อบ่อยู่ คุณพ่อใส่ให้ปิ้งเพื่อนสาวแดดเดียวค่ะ
โอ้ย ลอกหนังพร้อม
ค่ะ
ลอกหนังปิ้ง
มาเด้อ แดดเดียว พี่น้อง
มาแม่ลำเภาปิ้งกบพะนะ
ของเขาถาก่อนจัน
<laughs>
ถือของเขาถาก่อน
ปิ้งกบแดดเดียวได้มาแต่บ้านนางงามเด้อนี่
บ้านนางงาม เอามาแต่บ้านนางงามค่ะ
มันนี่เฮ็ดหยังสันบัดอันเนี้ย
อันนี้ อันท่านจ่าแหลมสั่งไว้ว่าจี่พริกนำเด้อว่าซั่น
สิตำแจ่วพริกดิบ
อันจ่าแหลม อันสายจวดเพิ่นมาฮับไปบ้าน
โอ้
เบิ่งไม้จี่พริก ไม้เสียบบักพริก
ก็บ่ผ่าเคิ่งนิดไม้ก็ได้
บ่ มันสิไหม้มือ มาเด้อค่ะพี่น้อง หลังฮ้านค่ะ หลังเวที บ้านอะไรปุ๊กลุก
บ้านหนองงง โอ้ย แม่นบ่
กุดงง
กุดงง
สอดแจ้งบ่ปุ๊กลุกมื้อนี้
ได้ยินข่าวว่าสอดแจ้งล่ะค่ะ
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ค่ะ
แม่นบ่ สอดแจ้งบ่ยาย
อันสอดแจ้งอยู่ค่ะ แต่ว่าเฮาต้องเบิ่งสอด
เอ้า พ่อพญาลำเพลิน หวัดดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ย ปิ้งกบพะนะ
อันนี้ กบ อันนี้บักพริกหวาน
บักพริกหวาน
จะกินบักพริกตอนมันหวานคือกินตอนมันสุก
อ๋อ
แม่น
คือจั่งเฮาอยากกินหยังอันหวานๆ เฮาต้องรอให้มันสุกก่อน
แม่น ต้องรอมันสุกซะก่อน
อยากกินบักพริกสะอาดสะอาด
คันบักพริก บักมี่ดิบจังซี่มันก็สิฝาดบ่ล่ะ คันสุกมันสุกแล้วปุ๊บมันสิหวาน
แม่น
คือกัน
เอาให้พ่อพญาซิมเบิ่งก่อน
โอ้ย หวานอยู่แล้ว มันไผซิมก็หวาน ปุ๊กลุกซิมแฮงหวานคัก
อีหลีนะ
เออ ลองซิม ลองซิม
แม่ซิมเบิ่งดู
โอ๊ย อัน บังเอิญบ่มักของหวานค่ะ
งูยันเพิ่นตัวบ่ได้เด้ แต่มาลองเบิ่งกันนะยาย
อันนี้ยอมโง่เด้อค่ะ
ให้ปุ๊กลุกลองเบิ่งได้บ่ซั่น
เอาปุ๊กลุกอันลองโลดค่ะ นี่ของหวานค่ะ
แม่นบ่น้อ โอ้ย จะกี้เฮ็ดหยังน้อ บักพริกก็ได้ เขาว่าบักพริกสุกมันหวาน
เออ มันหวาน
แม่นต้องกินสุกเด้
เฮากิน เออ
ถ้าเกิดมาบ่ทันได้ลองเบิ่งดู
แม่น ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง อย่าคนตัวได้
อันอย่าว่าโถปุ๊กลุกเอ้ย ข่อยซะมา โอ้ย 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 พ่อพญาไปไสล่ะ เอา เป็นจังได๋ เป็นจังได๋ปุ๊กลุก บักพริกสุกเป็นจังได๋ปุ๊กลุก หวาน หวานบ่ หวานคือเฮ็ดหน้าแบบนั้น
โอ้ย
เอาพริกสุกไปได้แม่
หวาน
หวานเพิ่น
หวานอีหลีบ่
<laughs> กินทั้ง
เสียง
เบิ่งหน้าเพิ่นน่ะ
เป็นแนวใด
โอ้ย พี่น้องเอ้ย บังเอิญแม่หนุ่ยบ่มักของหวานเนาะค่ะ เอ้า ของหวานคือเอาทิ้ง
จิ้มแล้วหวานหวาน
เบาหวานสิขึ้น เบาหวานสิขึ้น
มีน้ำตาห่วงหน่วยแล้ว
สาม เอาน้ำมาเนี่ย
น้ำสะอาดสะอาด
พอพญาอาทิตย์นี่เดี๋ยวเจอ มา อีต่อไป
เอาอีกบ่ของ
บ่ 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 พอแล้ว บู๊ พี่น้อง ป่นมานี่คือปิ้งซื่อ
ปิ้งกินกับแจ่วซื่อ
ๆ เอ้า ยายบอกพริกมันหวานดีดี ความเผ็ดบ่ค่อยมีเลย ดี
เกินแต่มักของหวาน
ครับ บักพริกหวานหวาน บักพริกสุกหวานมา
ตากูให้ตัวกู
เอาบ่ได้ พอเนี่ย พอพญาอาทิตย์เนี่ยเป็นผู้ว่าแหม หน่วยบักพริกเนาะ
เอ้า มันก็งามคือคนไปซื้อ
โอ้ สวยมากเลย ลูกใหญ่แดงจึ่งขึง เอาใส่อีกเนี่ย เพื่อพื้นน้ำเนี่ยตำแจ่วนั่น
เอา อันมาสองคนผัวเมียไง
เป็นจังได๋กินมาแล้ว
หวานค่ะ
นี่นะจะผู้ใดตัวได้สุดยอดวะ
โอ้ย ชื่นมองกล้อง อ้าว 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 หน้าม้างไปใส่ ใหม่ไปกบ ปิ้งกบนะคะ ปิ้งโกะหลังเวทีค่ะ โอ้ แต่แซ่บแท้ ลอกหนังพร้อม
เป็นตาสุกบ่
สุก
ใช่ไหม
อันนี้ ต่อไปนี้คือการ จี่บักพริกไปนำค่ะพี่น้อง หอม เริ่มมีอาการหอมขึ้น เริ่มมีแบบว่า
กลิ่นบ่
กลิ่น ต้องพากันตำบักหุ่งค่ะพี่น้อง
เป็นวุ่นวาย พวกยายหนุ่ยก็เป็นวุ่นวายแบบนั้น
ขอตัวหนึ่งเด้อกบเด้อ มันมีส่ำนี้ติ
มีส่ำนี้ล่ะ
คือบ่ออมนี่ ผักกะแยงบ่ บ่เอามานำบ่
ตายเบิดแหม คือไปเอาถ่านใส่อีกบ่ ปุ๊กลุก
บ่
แต่ว่ามันฮ้อนอยู่เด้เนาะ
ตัวเดียวหนูกะอิ่ม กินพอได้กินยา
ทันเซาบ่
กำลังเซา
ค่ายาเบิดไปเท่าใดแล้ว
520
ได้ค่าไปหาหมอหลายปานใด
หืม
ค่าไปหาหมอหลายปานใด
ค่าไปหาหมอที่ไหน โจกเองเหรอ
ผู้เวทนา บ่มีเอ็มร้อยห้าสิบ
โอ้ย สปอนเซอร์
โอ้ สปอนเซอร์
โอ้ย เล่นมุกเนาะ ตาพัดอัน ผัวเดอะสตาร์ พาเล่นมุก
เอา บ่มีคนเบิ่งเฮาเลยบ่ ปุ๊กลุก
โอ้ย มันยังไงเนาะ เขาไลฟ์คลิปแหม
โอ้ เธอถ่ายคลิป
จ้า นี่เป็นการจี่บักพริกไปนำ ปิ้งกบไปนำ เพราะว่าคันเฮาปิ้ง คาแต่ปิ้งกบมาจี่บักพริก เดี๋ยวไฟจะหมดเนาะค่ะเนาะ จะคันปิ้งจั่งซี้เอากินบ่
บ่
เอา
ฉันอันเป็นคาง
<laughs>
คางมันกับคางฉันมันคือกัน
ก็เลยบ่กินหมู่เดียวกัน หน้าตาคล้ายๆ กันจั่งซี้บ่
แม่น เป็นโทรศัพท์บ้านฉันเลยนี่
บ่เป็นผัวโทรตามติ
บ่ ต้องจ้า ต้องขึ้นไปโทรศัพท์ให้แน่
เพิ่นก็สิว่าเพิ่นคือกบสุวรรณันท์ มันได้แท้มันกบอัน
กบเอฟ
กบเอฟๆ นี่ติ
จ้ะ
ว่าฉันบ่กินดอกกบ ฉันคือกบพะนะ นึกว่ามันว่ากบสุวรรณันท์
บ่ ทำไมไม่กดรับ เอ้า ไม่ไปแล้ว จ้ะ จ้ะ ขอเวลานอกนะคะ คุณปุ๊กลุกคุยไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่า ฮัลโหล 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 อ้าว
พี่น้อง เดี๋ยวนี้กบเฮากำลังสุกเหลืองหาม อย่า โล โอ้ ลอกหนังตากแห้งแดดเดียว เหยียบมันๆ ใส่รสดีแหน่จักหน่อย ผงชูรสน้ำปลา <coughs> ตากแดดแดดหนึ่งพี่น้อง นี่เราก็ว่ากบแดดเดียวของพ่อใหญ่แหลมนะคะ อันบักพริกเจ้าว่าเป็นไหม้แล้วติแม่
บ่
อุ้ย นั่งเล่นโทรศัพท์ แชทหาไผน้อเนาะ
หารถเกี่ยวข้าวค่ะ ไม่มี เขานัดวันนั้นวันนี้เป็นอาทิตย์แล้วยังไม่ได้เกี่ยวเลยค่ะ
โอ้ ข้าวพอได้เกี่ยวแล้วว่าติ
แม่น
เนี่ยพี่น้อง
รถเกี่ยวข้าวตั๋วค่ะ ตั๋วแล้วตั๋วอีก
สิสุกบ่
อันหยัง อันไหนสิสุกบ่ล่ะ กบนี่บ่ เอาไปเอาถ่านมาใส่ดีกว่ามั้ง
ถ่านมีบ่
นี่
อ่ะ เอาใส่พี่น้อง
เดี๋ยวกลัวมันไม่สุก
ปิ้งกบ หรือว่าจะเป็นโต้ยาโกะก็ได้นะคะ กบแดดเดียวเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะ เอามาแต่บ้านแม่ อสม. เด้อค่ะนี่
เอากบออกก่อน เราต้องทำให้ถ่านมันแดงก่อน
ใช่ไหม
ใช่
ย่านกบบ่สุก เฮาก็ต้อง บัดนี้เฮาสิดังไฟขึ้นอีกเด้อพี่น้องเด้อ เอาบักพริกออกก่อน เออ
เดี๋ยวมันจะขิวควันนะคะ ไฟไหมเนี่ย
นะคะ อุ้ย ทางอาจารย์ดนตรีกำลังสิลองกองครับพี่น้อง ลองกองจักโลบ่ยาย
ออก ยังจักโล
ลองกอง
อ๋อ ลองกอง ลองกอง 3 โล 100
<laughs> นะคะ ตอนนี้กำลังสิดังไฟขึ้นอีกครับพี่น้อง ย่าน แต่ว่าจะกลัวกบไม่บ่สุกเนาะ
มันไม่สุกแล้วมันจะเป็นเป้า
อะไรเป็นเป้า เอาดังขึ้น ดังขึ้น เออ อันนี้ก็ดังได้แล้วแหละ มื้อแลงก็สิบ่แล้วย้อนอันกองนี่ติ
ฮะ ไม่ว่าง เร็วๆ ขึ้นไปเอาโลด จกเอาอยู่ตีนบ่อน มันจะลุกไหมปุ๊กลุก
ลุก ลุก
ไฟมันจะลุกไหมเนี่ย
เป่าสิ
เป่ายังไงแล้ว หน้าสวยๆ จะให้
ถ่านนี่ห่อมาแต่บ้านด้วยเหรอ
ฮะ
ห่อมาแต่บ้านเหรอ
วันนั้นเราทำอะไรวะ ที่เราไปพักแรมนั่นไง
ปิ้งไก่
ใช่
ปิ้งเห็ด
หาอะไรมาพัดล่ะปุ๊กลุก
นี่ไงจะลุกแล้วนี่ ค่ะพี่น้อง บุ้ย บัดนี้ไฟแฮงแล้วบัดนี้ มาต่อกันด้วย
เอาตัวใหญ่ลงล่างนี่บัดนี้
ฮะ
เอาตัวใหญ่ลงล่าง
เอาบ่ทันได้สุกอีกอยู่บ่
บ่แล้ว ตัวใหญ่ลง
เหมือนจะเอาตัวใหญ่ลงล่าง สลับพนักงานหมุนนะคะ
โดยนุ้ยบ่
โดยยายนุ้ยค่ะ
ขอบคุณ กบนี่ได้มาจากไหน
บ้านนางงามค่ะ
บ้านนางงาม ต้องขอขอบคุณพ่อใหญ่อุ๊ดนะคะ พ่อนางงามนะคะ ที่สนับสนุนกบในวันนี้ พ่อใหญ่อุ๊ดเราไปใส่หยังก่อน
ใส่แงบ
ใส่แงบ
เอาข้าวเหนียวให้พ่อใหญ่แหลมเนี่ย พากันพอดีเขาเห็นลาบเป็ด เราจะไปกินลาบเป็ดอยู่
เอาหน่อยยกเลยนะ นี่ในถังสองถังเนี่ย
โอ้ย ใกล้สุกแล้วเนาะ
รอ รอ รอมัน
รออีกนิดนึงนะคะ รออีกนิดนึง กำลังสิเหลืองขึ้น เหลืองขึ้น
แต่ว่าตัวน้อยมันกรอบแล้ว ตัวใหญ่มันยังบ่
เหลือตัวใหญ่เนาะ กำลังสิสุก
เย็นพอสละ เอากล้องเพิ่นมาเอาเขา คือให้เฮาปิ้งกบถ่าบัดนี้ คือไปกินข้าวทางอื่น หมายความว่าจังได๋ นั่งหน้า
เสร็จนางงามหมดแท้กบบัดนี้ เสร็จหนูแล้ว
โอ้ นั่งเหียย่อยเหียยาง
ยายไปตำแจ่วเลยไป มื้อนั้นเจ้าเล่าว่าเจ้าได้เป็นผู้ตำเมื่อนึ่งปลา เห็นบ่ เออ เสร็จปุ๊กลุกหมดค่ะพี่น้อง อีพ่อเราไปกินข้าวทางฝุ่นค่ะ หอมแล้วบัดนี้ สุกแล้วบัดนี้พี่น้อง ฮะ
สั่งเฮาอย่างดี
สั่งเฮาอย่างดี แต่ไปกินข้าวทางอื่น
แม่น
โอ้ยเนาะ บ่สมกับเฮาเฮ็ดไว้ถ่าแม่นบ่
แม่น
หรือว่าไปหยังเนาะ หนูก็กินได้คือกันน่ะ หนูกินเป็นอยู่
เขามาเอิ้นทำท่าบ่อยากไปพุ่น
<laughs> หาพี่น้อง กบกะเลี้ยงสุกพอดีแล้ว กับบักพริกดิ กะสุกพอดี จะสิไปตำบักพริกบัดนี้ เสร็จแม่ อสม. บัดนี้ โอ้ย ขอบคุณหลายๆ ค่ะแม่นุ้ยค่ะ เฮ็ดกับข้าวคาบนี้ไว้ถ่าลูกเนาะ
เฮาสิบ่ถืกเทศน์บ่
<laughs> ถืกเทศน์กะซ้ำแล้ว เจ้าของกินแล้วแม่ทางพุ่นแม่
กัณฑ์บักใหญ่พุ่นเด้นี่ กัณฑ์แห่งชาติพุ่นเด้นี่ บ่แม่นกัณฑ์ธรรมดาเด้นี่
<laughs> อ่ะ ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง ป้องปกป้องปายสุขุสุคนค่ะ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคลิปนี้นะคะ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ช่องปุ๊กลุกลำเพลิน Official นำ ขอบคุณนะคะที่ผู้ใดที่กดติดตามมาแล้วก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอให้อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี
ร่ำๆ รวยๆ
ร่ำๆ รวยๆ มื้ออื่นให้โชคๆ หมานๆ เด้อ ผู้ใดกดติดตามแล้ว มื้ออื่นให้ถืกเลขนำกันเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ